ไงคะ
เอาว่ะ
แต้มป่ะ
นี่ถ้าเกิดผมใส่นี่เนี่ยที่ที่ทำนี่ก่อนแล้วผมก็ใส่
ละลายสิลูกละลายลูก
ละลายค่ะ
ไม่ได้ฮะ
ไหมจะละลาย
ละลายลูก
มันจะเป็นแซนด์วิชป่ะครับ
ไม่
ไม่ใช่แหละมันเป็นน้ำหวานเลยนะ
ไม่ใช่แพนเค้กนะคะ เพราะว่ามันโดนความร้อนมันละลายไงคะ
เดี๋ยวพี่โทษนะฮะขอแผ่นร้อนๆนะครับ
อ่าได้เลยค่ะ
เดี๋ยวจะติดกระทะพี่กันนะ
อ่า
ปาบวางเลยพี่วางเลยวางเลยวางเลย อันใหม่วางเลยครับ
แป้งวางเลยแป้งวางเลยวาง
อ๋อ
นั่นแหละ
เนี่ยแล้วแล้วไหมจะเหนียว
อ๋อแบบนี้ไหมจะเหนียว
ใช่ค่ะ ไหม
เพราะอะไรล่ะคะ
เพราะว่ามันร้อนไงคะน้ำตาลมันละลาย
อ๋อ หวานเสียเหรอ
ไหมเหนียวไหม เหนียว
ผมว่าอร่อยนะ
ฮะ
<laughs> ได้ร้อนร้อนใช่ไหมคะได้ทานร้อน แต่ไหมจะเหนียวหน่อยกัดไม่ค่อยขาด
จะลองไหมไม่ไม่เอาแล้ว
ไม่หรอก
เดี๋ยวเถอะ
ผมตักแค่นี้ก็ร้อนแล้ว
ร้อนใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้ำทั้งหมด อาบน้ำให้
โอ้ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะได้